ศึกนี้ไม่มีใครยอมใคร ฟาดกันเอง ทัดดาว vs บีมพิมพิชยา เช็คเวลาแข่งด่วน และตารางแข่งวอลเลย์บอลบางคน ใครเจอใครสรุปม้วนเดียวจบ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง ANN Sport Live แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ สำหรับความเคลื่อนไหวก่อนการแข่งขันวีลีกฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ซึ่งมีทั้งหมด 12 ทีมเข้าแข่งขัน ซึ่งจะพบกัน 2 ครั้งรวม 22 เกม ทีมที่จบอันดับ 1-2 เข้ารอบรอง ส่วน 3-6 ของตารางเข้ารอบน็อกเอาท์ หาทีมที่ชนะเข้ารอบรอง ส่วนทีมอันดับ 7-12 จะยึดตามอันดับหลังจบ 22 เกมแรก และปีนี้นะคะจะไม่มีการตกชั้น เนื่องจากจะมีการเปลี่ยนรูปแบบลีกใหม่ในปี 2024 ถึง 2025 สำหรับฮิตาชิ แอตเตโม รีวาเลของแนนทัดดาวนึกแจ้ง ซึ่งเมื่อฤดูกาล 2022 ถึง 2023 พวกเขานะคะจบที่อันดับ 7 ของตาราง โดยซีซั่นนี้มีโปรแกรมแข่งดังนี้ค่ะ วันที่ 28 ตุลาคม 2566 เวลา 13:30 น.ฮิตาชิ แอตเตโม ริวาเล vs คุโรเบะ อควาเฟรี ซึ่งเป็นทีมของสาวบีมพิมพิชยาก๊กรัมนะคะ งานนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าสาวไทยดวลกันเองแล้วค่ะ วันที่ 29 ตุลาคม 2566 เวลา 11 นาฬิกา NEC Red Rocket vs Hitachi Astemo Rivale 4 พฤศจิกายน 2566 เวลา 11 นาฬิกา Hitachi Astemo Rivale vs Hisamitsu Springs 5 พฤศจิกายน 2566 เวลา 10 นาฬิกา Hitachi Astemo Rivale vs อาเงโอเมดิก 18 พฤศจิกายน 2566 เวลา 13:30 น.โทเลแอโร vs ฮิตาชิแอตเตโมริวาเล 25 พฤศจิกายน 2566 เวลา 13 นาฬิกา Hitachi Astemo Rivale vs โตโยต้าออโต้บอดี้ควินซี 26 พฤศจิกายน 2566 เวลา 10 นาฬิกา เดนโซ แอริบี vs ฮิตาชิแอตเตโมริวาเล 2 ธันวาคม เวลา 11 นาฬิกา Hitachi Astemo Rivale vs JT มาเวรัส 3 ธันวาคม 2566 เวลา 11 นาฬิกา Hitachi Astemo Rivale vs โอกายามาซีกัส 23 ธันวาคม 2566 เวลา 13:30 น.ฮิตาชิแอตเตโมริวาเล vs PFU บูแคส 24 ธันวาคม 2566 เวลา 10 นาฬิกา อารันมาเล vs ฮิตาชิแอตเตโมริวาเล 6 มกราคม 2567 เวลา 14 นาฬิกา เดนโซแอริบี vs ฮิตาชิแอตเตโมริวาเล 7 มกราคม 2567 เวลา 13 นาฬิกา NEC Red Rocket vs ฮิตาชิแอตเตโมริวาเล 13 มกราคม 2567 เวลา 11 นาฬิกา ฮิตาชิแอตเตโมริวาเล vs อารันมาเล 14 มกราคม 2567 เวลา 10 นาฬิกา ฮิตาชิแอตเตโมริวาเล vs โอกายามาซีกัน 20 มกราคม 2567 เวลา 12:30 น.ฮิตาชิแอตเตโมริวาเล vs คุโรเบะอควาเฟรี 21 มกราคม 2567 เวลา 10 นาฬิกา PFU บูแคส vs ฮิตาชิแอตเตโมริวาเล 27 มกราคม 2567 เวลา 13:30 น.โทเลแอโร vs ฮิตาชิแอตเตโมริวาเล 28 มกราคม 2567 เวลา 13:30 น.ฮิตาชิแอตเตโมริวาเล vs โตโยต้าออโต้บอดี้ควินซี 3 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 13:30 น.ฮิซามิสึสปริง vs ฮิตาชิเอเตโมริวาเล 4 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 13:30 น.อาเงโอเมดิก vs ฮิตาชิแอตเตโมริวาเล 10 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 13:30 น. JT มาเวลัส vs ฮิตาชิแอตเตโมริวาเล ต้องบอกเลยนะคะว่าเปิดสนามมาค่ะ บีมพิมพิชยาก๊กรัมนะคะ กับทัดดาวนะคะ นึกแจ้งค่ะ ก็ได้ดวลศึกกันเลยนะคะ งานนี้นะคะ ใครจะเป็นฝ่ายชนะนะคะ ต้องติดตามการแข่งขันนะคะ ในวันแรกเลยค่ะ วันที่ 28 ตุลาคม 2566 เวลา 13:30 น.นะคะ และสำหรับวอลเลย์บอลหญิงลีกญี่ปุ่นนะคะ ได้ปรับรูปแบบใหม่ค่ะ จะไม่มีการเลื่อนขั้น หรือตกขั้น แข่งน้อยลง 11 นัดนะคะ โดยการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงวีลีกดิวิชั่น 1 ประเทศญี่ปุ่นฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ได้กำหนดวันแข่งขันออกมาแล้ว โดยจะเริ่มชิงชัยในฤดูกาลปกตินัดแรกวันที่ 21 ตุลาคม 2566 จะกำหนดแข่งขันในนัดชิงชนะเลิศวันที่ 3 มีนาคม 2567 ศึกวีลีกดิวิชั่น 1 ซีซั่นใหม่ยังคงมีทีมเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด 12 ทีมเท่าเดิม ประกอบไปด้วย JT Marvelous โอกายาม่าซีกัน เดนโซแอรีบี โตโยต้าออโต้บอดี้ควินซี ฮิซามิสึสปริง ไซตามะอาเกโอะ เมดิกโทเลแอโร NEC Red Rocket ซึ่งเป็นแชมป์เก่านะคะ ฮิตาชิอาเตโมะริวาเล คุโรเบะอควาไฟลี PFU Bush Cat โดยจะมีเพียงแค่เพนทิตอินเตอร์เนชั่นแนลอารันมาเลที่เป็นน้องใหม่ หลังจากที่คว้าชัยชนะนะคะในรอบเพย์ออฟและได้เลื่อนขั้นขึ้นมาแข่งขันแทนที่ของวิกตอรินาฮิเมจิ สำหรับการแข่งขันในประเภททีมหญิงนะคะ จะลดจำนวนเกมในรอบฤดูกาลปกติ จากเดิมนะคะที่แข่งขันแบบพบกันหมด 3 รอบ เล่นทีมละ 33 เกม จะมาเหลือเพียงแค่พบกันหมดทีมละ 2 รอบ เล่นทีมละ 22 เกม ก่อนจะคัดเอาอันดับที่ 1-6 ผ่านเข้ารอบไฟนอลต่อไป ส่วนทีมอันดับ 7-12 ยึดผลการแข่งขันจากรอบฤดูกาลปกติ และในปีนี้นะคะจะไม่มีเกมในรอบเพย์ออฟเลื่อนขั้นตกขั้น V Challenge Stage เนื่องด้วย V League จะปรับรูปแบบการแข่งขันใหม่ในฤดูกาลหน้า ในขณะที่เกมการแข่งขันในรอบไฟนอลทีมที่มีผลงานอันดับ 1 และ 2 ของฤดูกาลปกติ จะเข้าไปยืนรอในรอบรองชนะเลิศ ส่วนที่อันดับ 3-6 จะเข้าแข่งขันในรอบก่อนรองชนะเลิศ เพื่อคัดเอา 2 ทีมผ่านเข้ารอบตัดเชือก โดยเกมในรอบไฟนอลจะแข่งขันกันเพียงแค่นัดเดียวทุกรอบ นอกจากนี้นะคะ V League ยังมีการเปลี่ยนแปลงการจัดอันดับตารางคะแนน โดยวัดจากทีมที่มีอัตราส่วนชนะมากกว่าจำนวนแมตช์ที่ชนะหารด้วยจำนวนเกมที่แข่ง และหากอัตราส่วนชนะเท่ากัน จึงจะนับคะแนนที่มาจากผลการแข่งขัน ชนะ 3-0 เซต 3-1 เซตได้ 3 คะแนน ชนะ 3-2 เซตได้ 2 คะแนน และทีมแพ้ได้ 1 คะแนน ทั้งนี้นะคะ ฤดูกาลปกติจะแข่งขันในระหว่างวันที่ 21 ตุลาคม 2566 ถึงวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2567 ส่วนเกมในรอบไฟนอลจะแข่งขันในระหว่างวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 3 มีนาคม 2567 ในขณะเดียวกันค่ะ V League ยังเพิ่มเกมการแข่งขัน V Cup กลับมาแข่งขันอีกด้วย หลังจากที่รายการนี้มีครั้งล่าสุดเมื่อฤดูกาล 2020 ถึง 2021 โดยจะแบ่งการแข่งขันออกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มละ 6 ทีม แข่งขันแบบพบกันหมดเพื่อคัดเอาอันดับ 1 และ 2 ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ ชิงชนะเลิศต่อไป และแข่งขันในระหว่างวันที่ 9 มีนาคม ถึง 7 เมษายน 2567 เดี๋ยวเรานะคะมาสรุปกันดีกว่าค่ะว่าสาวๆของเรานะคะ ไปอยู่ในลีกไหนบ้างนะคะ เริ่มต้นที่ชมพู่พรพันธ์เกิดปราดค่ะ อยู่ IBK Untold นะคะ มดวิภาวีสีทองอยู่ฮุนไดแคปิตอล โมเมธนัชชาสุขสดอยู่ไฮพาร์ท เพียวอัชราพรคงยศ NEC Red Rocket ไก่วิมลรัตนาพันธ์ โทเลแอโร แนนทัดดาวนึกแจ้ง ฮิตาชิแอตเตโมริวาเล เตยหัตถยาบำรุงสุข โตโยต้าออโต้บอดี้ควินซี บีมพิมพิชยาก๊กรัม คุโรเบะอควาเฟลี ยุ้ยชิตพรกำลังมาก ฮิซามิสึสปริง บุมบิมชัชชุออนโมกศรี อยู่วิกตอริน่าฮิเมจิ อย่าลืมนะคะ ร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจให้สาวไทยของเราที่จะต้องฟาดฟันกันเองดวลกันเองในนัดแรกนะคะสำหรับบีมพิมพิชยาก๊กรัม และทัดดาวนึกแจ้งค่ะ และทั้งหมดค่ะคือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ สุดท้ายนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ